นี่เกือบเต็มแล้วครับ สักสองสามเข่งก็จะเต็มเลย ซาเล้งของเรานะครับ เดี๋ยวไปเอาอีก เต็มแล้วครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ไปกันเลย จะเอาให้เต็มพูนกว่านี้ กลัวรถจะเอียงไปข้างหนึ่งนะครับ เอาประมาณนี้ก่อน ทดลองดูก่อนครับ ถ้าใส่ได้อีกก็จะไปใส่อีกครับ